สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะครับ วันนี้เนี่ยผมเปิด อี พี ที่ สามร้อยสี่สิบห้า นี่ครับ วันนี้นะครับก็มาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านกันเลยนะครับ พระเครื่องที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ จัดให้เลยนะครับ สามร้อย บาททุกรายการนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับ ก็อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะจัดโปรส่งฟรีให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ปิดกับผมนะ จัดส่งฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือว่าโอนนะครับ จัดส่งฟรีให้หมดเลยสำหรับ อี พี นี้นะ สามร้อย บาททุกรายการนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ใครที่อ่าเห็นแล้วชอบเห็นแล้วใช่นะครับพี่นะนี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ด เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ ตามกติกานะครับ แจ้ง อี พี แจ้งรายการมากันให้ชัดเจนนะครับ สำหรับใครที่สนใจองค์ไหนนะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มรับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับอ่าเริ่มกันเลยนะ วันนี้ก็เปิดเกมไวกันเลยนะครับ สามร้อย ทุกรายการเลยจะส่งฟรีด้วยนี่คืออ่าชินราชพิมพ์แต่งนะครับพี่ๆนะ ก็สวยงามนี่ครับ เนื้อเปียกทองมีโค้ดนะครับใต้ฐานแบบนี้ก็เลี่ยมเก่าเลยนะครับอ่ารายการที่หนึ่งนะ ผ่านไปนะครับ รายการที่สองนะครับต่อกันเลยนี่ก็จะเป็นเหรียญหน้าซ้อนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนี่ครับ โอ้โหดูนี่ฮะมาพร้อมตลับนี่ครับ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้ ก็นี่ครับคิดดูเนี่ยแค่กรอบนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับพี่ๆนะต่อไปครับ รายการที่สามนะครับพี่ๆอ่ารายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะ ก็อันนี้ ผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะครับพี่ๆนะนี่ครับ เนี่ยฮะเป็นหลวงปู่ไข่หรือเปล่านะครับ เป็นรายการที่สามแล้วกันใครชอบใครสนใจก็ลองดูนะครับ มาต่อกันที่รายการที่สี่นะครับ ตรงหน้านี้นะฮะจะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับ ของหลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับ พร้อมกับตลับนะครับ โอ้โห สวยงามตะกรุดสองดอกอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่คือรายการที่สี่ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับอ่ะได้มาคู่กันแบบนี้เลยนะครับนี่ ก็คนละสีนะ เนื้อก็เนื้อใกล้เคียงกันแต่ต่างกันที่สีนะครับ แล้วก็ตะกรุดสองดอกเช่นเดียวกันนะนี่ครับ ได้มาคู่กันเลยสวยๆนะครับ นี่คือรายการที่ห้านะครับ มาต่อกันที่รายการที่หกนะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณประริสุทธโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เลี่ยมกันน้ำและมีตลับให้แบบนี้สวยๆนะครับ จะเป็นรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับนี่ฮะ ก็รายการนี้เป็นรายการที่หกนะครับ ชอบองค์ไหนรายการไหนเล็งกันให้ดีนะครับ ต่อไป นะฮะรายการที่เจ็ดนี่ครับโอ้โหนี่ฮะอยู่กับพระสมเด็จนะครับเนื้อเนี่ยเหมือนสังขยาสวยๆแบบนี้ก็ใครชอบลองดูนี่ครับก็แต่ละคนนะครับนี่ฮะชอบไม่เหมือนกันนะครับอ่าก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับลองดูนี่คือรายการที่เจ็ดนะต่อไปครับรายการที่แปดนะครับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับก็นี่ครับโอ้โหเลี่ยมแบบสามห่วงกันไปเลยนี่ครับจะเป็นเหรียญเนื้ออ่าทองแดงลมดำและหน้ากากทองแบบนี้นี่ครับสวยงามมากๆเลยปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับเหรียญเป็นห่วงเชื่อมนะฮะ มาครับต่อไปนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับจะเป็นพระเนื้อผงวันทานะผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับอ่ะเป็นว่านะครับเป็นรายการที่เก้านะครับใครดูไม่ทันนะพี่นะแอดไลน์กันมาได้ต่อไปครับรายการที่สิบนี่เลยครับอยู่กับพระขุนแผนนะครับของหลวงปู่ทิมเลี่ยมกันน้ำนะครับวัดระหารไร่แล้วก็มีตลับให้พร้อมเลยนี่คือรายการที่สิบนะก็ดูภาพชัดเจนได้ทางไลน์เลยนะครับตามที่แจ้งกันไปเลยนะครับมาฮะเดี๋ยวเราจะยิงยาวกันเลยนะครับรายการที่สิบเอ็ดหลวงพ่อปานขี่ไก่นี่ครับพี่ๆนะนี่ครับก็ด้านหน้าและด้านหลังนะครับสวยสดงดงามดีนะครับต่อไปครับรายการที่สิบสองปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่สิบสามพระกิ่งปวเรศห่มคลุมจีวรลายดอกพิกุลนะครับรัชกาลที่ห้านะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สิบสามนะต่อไปครับรายการที่สี่อันนี้กิ่งผมไม่ทราบที่จริงๆนะครับเนื้อเปียกทองสวยๆเลยนี่ครับอยู่ในตลับแบบนี้นะฮะด้านหลังมีรอยจานนะครับข้างบนนี้นะฮะอ่านี่ครับรายการที่สิบสี่นะครับต่อไปรายการที่สิบห้านะครับพระสมเด็จหยกหินหยกไกเซอร์นี่ครับด้านหลังเป็นตราแผ่นดินแบบนี้เลยนี่ครับก็สวยงามอยู่นี่ครับโอ้นี่ครับรายการที่สิบห้านะฮะต่อไปครับรายการที่สิบหกนี่ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆนี่ครับก็เป็นเหรียญหน้ากากทองมีตลับให้พร้อมเลยนะครับรายการที่สิบหกรายการต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นเหรียญรูปไข่นี่ครับหลังพัดยศปีหนึ่งแปดนะครับพี่ๆนะอ่ะนี่ครับรายการที่สิบเจ็ดนะดูให้ชอบดูให้ใช่นี่ครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นอ่าพระประภามณฑลพิมพ์รัศมีนะครับหรือว่า หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านั่นเองก็อยู่ในเลี่ยมนะครับเลี่ยมแบบว่าสวยงามเลยนี่ครับนี่รายการที่สิบแปดนะครับต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญเต่านะฮะ เป็นเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับนี่รายการที่สิบเก้านะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบว่าใสเลยนี่ครับพี่ๆนะนี่ครับโอ้นี่รายการที่สิบเก้านะครับ รายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับอ่ะรายการนี้จะเป็นตะกรุดอันนี้ผมไม่ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะพี่ๆนะอันนี้ก็เหมือนจะเป็นตะกั่วนะครับด้านในนี่ฮะเป็นแท่งตะกั่วแล้วก็พัน พันพันพันมานี่ครับแบบนี้เลยอ่ะอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับตะกรุดไม่ทราบที่นะเก่าไม่ทราบที่เลยเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ะเป็นพระขุนแผนนะครับก็ตะกรุดด้านหน้านะครับโอ้โหเต็มหมดเลยนี่ครับก็ ไม่ไม่รู้เลยว่ากี่ดอกนะครับลองดูนะตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับและด้านหลังก็มีฝังตะกรุดด้วยนะครับนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะนี่คือรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อไปครับยี่สิบสองหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวง นะครับเป็นพระเนื้อดินที่สวยสดงดงามอีกหนึ่งรายการเลยนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อไปครับยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอ่าเหรียญรูปไข่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆนะโอ้สวยงาม นี่ฮะ เนื้อทองแดงนะครับเก่าๆเลยนะครับรายการที่ยี่สิบสามนี้นะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นี่ครับเป็นพญาครุฑนะครับแกะจากงานะครับพี่ๆนะนี่ครับด้านหลังมีรอยจานนะครับไม่ทราบนะฮะ ว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับแต่ว่าราคาสามร้อยบาทส่งฟรีเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับมีดหมอสาริกานะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่ครับนี่ฮะดูด้านในเล่มจิ๋วแบบนี้นี่ครับพกพาสะดวกด้วยนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ราคานะฮะจับต้องได้แน่นอนนะครับนี่ฮะรายการที่ยี่สิบห้านะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับอันนี้จะเป็นพระรอดโอ้โหนี่เนื้อ เนื้อนี้ก็สวยนี่ครับนี่ฮะเก่าสวยเลยนี่ครับนี่รายการที่อ่ายี่สิบหกนะครับต่อไปครับยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับโอ้โหนี่ เนื้อผงคุกรักปิดทองเลยนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะต่อไปครับยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับสองสี่หกศูนย์เนื้อเปียกทองนะพี่ๆนะรายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นพระกิ่งนี่ครับด้านหน้าเป็นเสือนะครับแบบนี้นะครับจะเป็นกิ่งของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่ๆนะได้ฐานก็มียันตะก้อแบบนี้เลยนะครับอ่ารายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าแล้วมาตอนที่รายการที่สามสิบกันเลยนี่ครับจะเป็นประหลัดขิกนะครับอ่า นี่ฮะสวยงามนะครับก็มีรอยจานเป็นน่าจะเป็นไม้นะครับพี่ๆนะ แต่ว่าผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับอ่ะเป็นว่านะครับเป็นรายการที่สามสิบนะใครชอบใครสนใจอ่าชุดเครื่องรางแบบนี้ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดกันเลยนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงิน นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับแบบนี้ก็ด้านหลังมีเศษจีวรแล้วก็มีรูปภาพเก่าของหลวงพ่อเงินด้วยนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับและมาต่อกันที่รายการที่สามสิบสองนะครับตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะครับด้านในนะฮะผมไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่นะครับก็แบบนี้มีอุดเลยแล้วก็ด้านในนี่ครับเขย่าแล้วมีเสียงนะนี่ครับเป็นรายการที่สามสิบสองนะครับพี่ๆนะต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับเหรียญลงยาหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับสายเหนียวสายเพชรบุรีนะครับใครชอบใครสนใจลองดูอันนี้จะเป็นอ่ากระไหลเงินแล้วก็มีลงยาด้วยนะครับรายการที่สามสิบสามนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเป็น ตัดชิดนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆนะรายการนี้จะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบห้าจะเป็นเสือ อันนี้ ไม่แน่ใจหลวงพ่อนะว่าใช่หลวงพ่อสุดหรือเปล่านะครับอ่ะรายการที่สามสิบห้านะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบหกครับเป็นแท่งทองนะฮะประธานพรนะครับก็สวยนะมีโค้ดมีตัวเลขอะไรแบบนี้ก็วันนี้นะครับขยับราคามาจัดโปรโมชั่นให้สามร้อยเท่านั้นนะครับพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะครับต่อไปครับสามสิบเจ็ดอ่ะเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะหนาแต่ว่าเล็กกว่านะครับพี่ๆนะแต่ความหนาหนากว่าเลยนะครับก็มีภาษาจีนอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าความหมายแปลว่าอะไรนะครับและเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะต่อไปครับรายการที่สามสิบแปดครับพี่ๆอ่ะจะเป็นมีดนี่ละกันก็จะเป็นมีดหมอเหมือนกันอันนี้จะเป็น อ่าของหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันเลยจะใหญ่กว่าเล่มเมื่อสักครู่นี้นะจะใหญ่กว่าเล่มเมื่อสักครู่นี้ก็ขนาดความยาวนะครับก็ถ้าวัดเป็นนิ้วก็จะอันนี้จะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วนิดๆสามนิ้วสามประมาณนี้นะครับพี่ๆนะมารายการต่อไปนะครับพี่นะรายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าครับพี่ๆนะเป็นขุนแผนเคลือบนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับนี่สวยงามนะรายการที่สามสิบเก้านะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบเป็นชุดอ่า ของหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านในก็จะมีพระปิดตาจัมโบ้แล้วก็สมเด็จ อ่า คะแนนปกโพแล้วก็ จะมีพระปิดตากนกข้างนะครับทั้งหมดสามองค์เลยแบบนี้นะครับเนี่ยฮะก็ใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับสำหรับรายการที่สี่สิบนี้ก็ได้ไปสามองค์นะราคาถือว่าคุ้มค่าเลยถ้านับเป็นจำนวนเงินก็เนี่ยตกองค์ละร้อยเท่านั้นแล้วก็ มีกล่องเดิมๆด้วยแบบนี้นะครับพี่ๆนะนี่ฮะก็เป็นรายการที่สี่สิบนะครับพี่ๆนะ มาต่อที่รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะครับอาจจะเป็นทางด้านของเหรียญหล่อโบราณนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่บุญ มีรอยจานด้านหลังนี่ตอนนี้มีฐานด้วยนะเขียนว่าปู่บุญนะครับรายการที่ สี่สิบเอ็ด นี้นะครับต่อไปครับ สี่สิบสอง พระสมเด็จปรกโพ น่าจะเป็นวัดระฆังนะครับนี่เนื้ออย่างเก่าเลยนี่ครับรายการที่ สี่สิบสอง ครับต่อไปครับรายการที่ สี่สิบสาม อ่าหลวงพ่อกรวยนะพี่ๆนะอันนี้นี่ครับก็จะเป็นหน้ากากทองนะครับรายการที่ สี่สิบสาม นะครับต่อไปครับรายการที่ สี่สิบสี่นี่ครับจะเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับแปดรอบนะ ลงยาด้วยแล้วก็สวยงามหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับรายการที่ สี่สิบสี่ นะต่อไปครับรายการที่ สี่สิบห้า นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวด เนื้อเนื้อว่านนะครับพี่ๆนะนี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นี่ครับรายการที่ สี่สิบห้า มาครับรายการต่อไปนะครับ จะเป็นรายการที่ สี่สิบหก นะครับรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับโอ้โหมีรอยจานด้านข้างนะปีอ่าสองพันห้าร้อยสิบสองนี่ครับออกวัดแจ้งนอกนะครับพี่ๆนะรายการที่ สี่สิบหก นะครับต่อไปครับ สี่สิบเจ็ด กันเลยหลวงพ่อไพรวัดกำแพงนะครับโอ้โห เนื้ออย่างสวยนะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะครับต่อไปครับ สี่สิบแปด นี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีนะครับ อันนี้ จะเป็นเลขหนึ่งนะครับพี่ๆนะตรงนี้นะครับพี่ๆนี่รายการที่ สี่สิบแปด ผมไม่แน่ใจเลยนะครับเรียกว่ารุ่นอะไรนะแต่ว่า นานๆครั้งจะได้เห็นนะครับแบบนี้ มาฮะรายการต่อไปครับรายการที่ สี่สิบเก้า นะครับพี่ๆนะ นี่เป็นสมเด็จเหมือนทรงสมเด็จปรกโพนะครับตลับพุก หนาเลี่ยมปิดหลังด้วยนะครับและห่วงเนี่ยอย่างแข็งเลยนะผมบอกเลยนะถ้าเป็นของเก่าของโบราณเนี่ยห่วงแข็งมากเลยนะครับนี่ฮะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะครับต่อไปครับรายการที่ ห้าสิบ อันนี้ จะเป็นตะกรุด ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับด้านในนะฮะจะเป็นแผ่นสีเงินเงินแล้วก็เขาพันๆนวลๆไว้แบบนี้นะก็ นี่ครับก็ส่องให้ดูแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่ ห้าสิบ นะครับตะกรุดไม่ทราบที่มีลูก กะลาด้วยนะครับอันนี้นะนี่ประคำกะลานะครับต่อไปนะครับรายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับพี่ๆนะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับพี่ๆนะนี่ครับด้านหลังก็เป็นปิดตามหาราบนะครับรายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะต่อไปครับ ห้าสิบสอง นะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาน่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยพี่ๆนะนี่ครับรายการนี้รายการที่ ห้าสิบสอง นะครับ ต่อไปครับรายการที่ ห้าสิบสาม นะเหรียญเจ้าสัวนี่ของหลวงปู่บุญนี่เป็นมีจานเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับ รายการต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสี่นี่ครับพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นหลังแบบโอ้ยสวยนะครับพี่ๆนะเนื้อผงแบบนี้นี่ครับรายการที่ห้าสิบสี่ต่อไปครับห้าสิบห้านะครับพี่ๆนะนี่ครับหลวงพ่อแก้วเหมือนกันจะองค์จะไม่เท่ากันนะนี่ครับอันนี้จะใหญ่กว่าอันนี้จะเล็กกว่านะครับลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับบางคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าเอ้ยนี่ครับถ่ายแล้วอันไหนใหญ่อันไหนเล็กก็นี่ครับเปรียบเทียบให้ดูได้เลยนะครับ ห้าสิบสี่และห้าสิบห้านะครับนี่ก็ลองดูนะครับมีหลายพิมพ์นี่ครับหลายรุ่นเลยนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบหกนี่ก็พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ สวยงามนะครับรายการที่อ่าห้าสิบหกนะครับต่อไปครับห้าสิบเจ็ดนี่ฮะ หลวงปู่ไข่หรือเปล่านี่ครับพี่นะลองดูนี่ครับนี่ด้านหลังมีรอยยันรอยจานขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะต่อไปครับรายการที่ห้าสิบแปดหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนี่สวยเลยนะครับมีช่อด้วยนะ อ่ารายการนี้นะครับมีช่อเหลือให้เห็นด้วยนะครับนี่ เป็นรายการที่ ห้าสิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบเก้าอ่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นลายฉลุนี่ครับพี่ๆนะรายการที่ห้าสิบเก้านะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบ <coughs> เป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดของหลวงปู่โต๊ะนะครับแบบนี้นะด้านในนะครับขนาดนะครับความยาวของตะกรุดนะครับอยู่ที่ ประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับพี่ๆอ่านี่ครับสามนิ้วครึ่งกันเลยตะกรุดของหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการที่หกสิบนะมาพร้อมกล่องนะครับต่อไปครับหกสิบเอ็ดนะครับเป็นพระอุปคุต เก่าๆเลยนะครับแบบนี้นะฮะโอ้โหนี่พระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันเลยนะครับรายการที่หกสิบเอ็ดต่อไปครับหกสิบสองนะครับเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อทองแดงนะครับรายการที่หกสิบสองนะเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบสามนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเหรียญหยดน้ำนะครับนี่หลังยันตะก้อนะครับรายการที่หกสิบสามนะต่อไปครับหกสิบสี่เหรียญชินราชรุ่นเลขของหลวงปู่บุญนะครับรายการที่หกสิบสี่รายการต่อไปครับหกสิบห้าเป็นเหมือนกับว่าปิดตาเหรียญปิดตาพังพการหรือเปล่านี่ครับพี่นะนี่ฮะก็เป็นรายการที่หกสิบห้านะต่อไปครับรายการที่หกสิบหกนะครับเป็นเชียงแสนเป็นพระกุ เชียงแสนนะครับพี่ๆนะก็ลองดูนะครับสวยงามดีนะครับเป็นปิดทองมาแบบนี้เลยนะครับนี่ อ่ารายการที่หกสิบหกนะครับต่อไปครับหกสิบเจ็ดขุนแผนนะครับ นี่ฮะหลวงปู่ทิม นี่ฮะ เป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับหกสิบแปดเหรียญราชการนี่ครับเป็นอ่าสำนัก อะไรครับเนี่ย สำนักกระสาบนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญกระสาบนะนี่ครับด้านในอ่าหมุดเป็นหมุดด้านบนหมุนได้ด้วยนี่ครับเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับนี่ด้านหลัง อ่าเป็นเหรียญกระสาบก็แบบนี้นะครับนี่ขอบจะหยักๆนะครับพี่ๆนะเหมือนเงิน ต่อไปนะครับผม ต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบเก้านะครับมาเป็นเต่านะครับอันนี้ก็จะเป็น เหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นสุขใจนะครับนี่รายการที่หกสิบเก้านะครับรายการต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบนะครับจะเป็นกำไล ประคำข้อมือของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนะนี่ครับมีตะกรุดหลวงปู่ทิมตรงนี้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับก็เป็นรายการที่เจ็ดสิบนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นพระเนื้อ ดินเลยเนี่ยจะเป็นของหลวงปู่ไข่หรือเปล่านี่ครับพี่ๆนะนี่ครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะรายการนี้นี่ครับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดต่อไปครับเจ็ดสิบสองนี่ครับ เป็นนาคปก นี่ครับแบบนี้นี่ครับเนื้อไม่แน่ใจนะไม่ใช่โลหะนะครับก็ไม่แน่ใจเรียกว่าเป็นเนื้ออะไรนี่ครับแบบนี้นะฮะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบสองนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบสามนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกลั่นลงยานะครับ เนี่ยฮะรายการที่เจ็ดสิบสามต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบสี่ปิดตา นี่ครับเป็น น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับเป็นแข้งหมอนแบบนี้นะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบสี่นะต่อไปครับเจ็ดสิบห้านะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ฮะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบห้านะครับผมต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับพุทธจารย์โต นี่ครับสมอ่า <coughs> สร้างถวายขัวโตนะนี่ครับ เป็นแบบนี้เลยด้านหลังก็จะเป็นยันนะฮะ คาถานะครับเยอะๆเลยนะครับรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนี่อันนี้จะเป็นตะกรุด ไม่ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนี่ครับเนี่ยฮะ เก่าๆนะครับรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบแปดนี่ครับเหมือนกันอันนี้ตะกรุดสามกษัตริย์แบบนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อทบนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ นี่ฮะเจ็ดสิบ แปดนะครับ นี่สวยๆเลยต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับอันนี้จะเป็นตะกรุด พร้อมเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เหรียญเนี่ยข้างๆเหมือนมีรอยจานด้วยนี่ครับนี่ฮะลองสังเกตดูนะก็สวยงามเลยปีสองพันห้าร้อย สิบสองนะครับเหรียญนี้ มีตะกรุดให้ด้วยนะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับรายการต่อไปครับรายการที่ แปดสิบกันเลยนะครับอ่ะแปดสิบเดี๋ยว จะให้ดูกล่องกำมะหยี่อันนี้ด้านในโอ้โหคุ้มค่านะครับ ปีห้าสามหลวงปู่หมุน อ่ะ นี่ครับมีสามองค์ด้วยนะครับพี่ๆนั้นในชุดนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้นะเป็นของหลวงปู่หมุนนะครับด้านหลังก็มีโค้ดมีอะไรนี่ครับนี่ฮะเหมือนกันน่าจะเหมือนกันทั้งสามองค์เลยแต่ว่าเนี่ยเป็นชุดสามองค์นะครับ แบบนี้นะนี่ครับ นี่ นี่ครับอาจจะต่างที่โค้ดนิดหน่อย อ่ะรายการนี้เป็นรายการที่แปดสิบนะครับต่อไปครับแปดสิบเอ็ดกันเลยนี่ครับนี่ก็ตะกรุด อันนี้ไม่ ทราบที่เหมือนกันนะครับพี่ๆนะนี่ครับอยู่ในเลี่ยมนะครับต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบสอง เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการนี้นะเป็นอยู่ในถุงเก่าๆเลยนะครับมีปิดตา มีรูปภาพและนี่ครับมีเศษจีวรเล็กๆอยู่ด้านในนี่ครับนี่ฮะ นี่สามชิ้นเดี๋ยวผมขอเก็บเก็บอันนี้เข้าไว้ในถุงก่อนเดี๋ยวหายนะครับอ่ะและมีครับมีปิดตา ด้านในนะครับนี่คือรายการที่แปดสิบสองนะมีรูปภาพของหลวงปู่อยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเก็บไว้ข้างในนะฮะเหมือนเดิมเลยเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ครบนะเดี๋ยวแยกชิ้นส่วนไปนะครับอ่านี่เก็บไว้แล้วนะครับเป็นรายการที่แปดสิบสองนะครับมาต่อไปครับรายการที่แปดสิบสามนะครับพี่ๆอ่ะจะเป็นรูปภาพหลวงพ่อกรวยนี่ครับเป็นชุดรูปภาพหลวงพ่อกรวยนะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนี่ครับนี่วัดโคสิตารามนะครับแล้วก็มีตาปั๊มของวัดนะนี่ครับรายการที่แปดสิบสามนะครับต่อไปแปดสิบสี่นะครับจะเป็นโลหะนะครับเป็นพญาครุฑนะครับแบบนี้นะไม่ทราบว่าของที่ไหนนี่ครับเป็นรายการที่แปดสิบสี่ต่อไปครับรายการที่แปดสิบห้าอันนี้จะเป็นพระพิฆเนศนี่ครับแกะจากหินนะฮะโอ้โหอันนี้หินอะไรครับเนี่ยอ่ะนี่ครับเอาเป็นว่านะครับเป็นรายการที่แปดสิบห้าแล้วกันก็ราคาเบาๆแบบนี้นะครับราคาจับต้องได้วันนี้ก็มาเลยครับจัดส่งฟรีมีปลายทางและนี่คือช่องทางการติดต่อของผมนะครับศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ดนะครับใครที่ชื่นชอบสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับต้องการเช่าหาบูชาก็โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกลับตัวลาไปก่อนแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ